อาจารย์มีคนตัดสกินเฮดเบอร์หนึ่งหรือเปล่า มีนะครับ สกินเฮดเบอร์หนึ่งอันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำเหมือนกันที่ตัดสกินเฮดเบอร์หนึ่ง แต่ก่อนผมตัดเบอร์สองให้พ่อแกแต่ว่าคุณพ่อบอกว่า <laughs> มันยาวเร็วและไม่ชอบร้อนว่างั้นก็แกก็บอกลดความสั้นลงอีกได้ไหมก็เปลี่ยนเป็น แต่เอาสั้นอีกผมก็เลยเอาเบอร์หนึ่งใส่ให้แกก็โอ้โอเคเบอร์นี้แหละเบอร์นี้เบอร์หนึ่งเหรอว่าครับเบอร์หนึ่งก็เลย พ่อก็ให้ตัดแต่เบอร์หนึ่งมาเลยนะครับก็เป็นคำถามจากช่างใหม่ที่ออกหน่วยมาว่า ก็พูดทำนองหัวเราะว่า <laughs> จะมีอยู่จริงหรือเปล่าที่มีคนตัดสกินเฮดเบอร์หนึ่งเนี่ยอาจารย์ก็โล้นมากเลยสั้นมากเลยหัวเราะด้วยนะครับมี คอมเมนต์มาว่าฮ่าฮ่าด้วยก็ มีจริงนะครับนี่ก็เลยผมตัดให้ดูอันนี้ก็คือแบบไม่ไม่ได้ว่าจะบวชนะ หมายถึงว่าเขาไม่ได้จะบวชแล้วมาตัดทำคลิปให้นะครับก็คือตัดจริงจ่ายเงินจริงลูกค้าจริงนะครับลูกค้าประจำด้วยนะครับคุณพ่อท่านนี้นะ นี่ก็มาเริ่มกันเลยนี่ผมตัดเป็นฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ วิ่งรอบหัวเป็นสกินเฮดเบอร์หนึ่งก็สั้นจูเลย นี่นะครับก็คนเราชอบไม่เหมือนกันจริงๆมีนะครับ ตัดให้ดูเดี๋ยวก็ตัดจนจบคลิปแล้วก็จ่ายเงินกันเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าลูกค้าจะ มาบวช ในงานอะไรต่างๆแล้วก็มา ตัดเอาให้ลงดูให้ดูไม่ใช่นะครับก็คือตัดจริงนะครับแล้วก็เป็นลูกค้าจริงครับ นี่ ก็สั้นจริงครับเบอร์หนึ่งก็คือจะโอ้เกือบก็เห็นตามภาพเลยครับตามวิดีโอเลยก็คือสั้นชิดเลยนะครับ แต่ก็เหมาะกับคนที่ชอบสั้นนะครับไม่ชอบยาวแล้วก็ เป็นการ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ลูบหัวได้เร็วแห้งเร็ว นะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมที่ก่อนตัดก็จะเห็นนะครับนี่ ก็มีความยาวเหมือนกัน แต่ก็คุณพ่อก็จะปล่อยไม่เกินระดับนี้ก็จะมาตัดแล้วเพราะว่า ในเมื่อเป็นคนที่ชอบตัดสั้นแล้วก็อาจจะเวลาผมยาวลงมาก็จะหงุดหงิด ก็เลยต้องตัด ในเมื่อผมได้ยาวขนาดนี้ก็ต้องมาตัดอะไรแบบนี้นะครับคนเราก็ชอบไม่เหมือนกัน นี่ คลิปนี้ก็เลยเป็นการมาตัดให้ช่างใหม่ที่ถามเข้ามาดูว่ามีจริงไหม ปกติแล้วเขาตัดแต่เบอร์สองนี่อาจารย์สกินเฮด ไม่ทราบว่าที่ร้านอาจารย์พอจะมีลูกค้าตัดสกินเฮดเบอร์หนึ่งหรือเปล่า นี่ผมก็มาตัดให้ดูตาม คำถามด้านล่างนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก้าวแรกสู่บาร์เบอร์เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามสีแดงด้านล่างไว้เลยนะครับ ส่วนท่านไหนชมแล้วคิดว่ามีประโยชน์สักนิดหน่อยสำหรับท่านก็ กดไลค์กดยกโป้ให้ผมคนละหนึ่งครั้งด้วยนะครับจะเป็นพระคุณมากเพื่อให้ก้าวแรกทีมงานกับ ผมและทีมงานก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ได้ มีกำลังใจทำคลิปดีๆสอน ช่างใหม่ต่อไปครับ เหมือนเดิมครับที่ผมตัดด้านหน้าผมจะเอาเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็คือจะ ไม่อยากแค่ไม่อยากให้ผมตกใส่หน้าลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะ เกิดอารมณ์หงุดหงิดนะครับ ก็เลยเหลือไว้ตัดเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นี่ พอด้านบนและด้านข้างอะไรเรียบร้อยก็จะ เก็บด้านหน้าครับผม นี่ ก็เป็น สกินเฮด โดยใช้เบอร์หนึ่ง ตัวตัดที่ผมใช้อ่าเดี๋ยวก็ถามหลายท่านถาม ก็ตัวตัดที่ผมใช้ก็คือเคมี่นะครับ เจ็ดศูนย์หก แซด น่าจะใช่นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วก็มาทำการกันนะครับ เอ่อคุณพ่อมีก็ไม่ใช่วัยรุ่นเนาะผมก็ไม่ได้เอา กันหน้าผากแล้วกัน นะครับมันจะดูเท่เกินไป <laughs> มันจะดูเท่เกินไปมากนะ เดี๋ยวกลับบ้านไปลูกหลานก็อ้าวไปทำอะไรให้ แกมาอีกมันจะว่า นะครับก็กันเฉพาะด้านข้างก็พอนี่ ไม่ต้องเอาคมชัดมากเท่าไหร่ เอาแค่พอ ผิวๆบางๆไป พอเห็นรอยนิดหน่อยก็พอแล้วเพราะว่าไม่ใช่วัยรุ่นเราจะไป ทำให้คมชัดนะครับนอกจากลูกค้าจะสั่งนะ แต่ก็ดูแล้วไม่น่าจะชอบคมชัดเท่าไหร่แล้ว <laughs> นี่ นะครับก็สั้นประมาณนี้เลยสกินเฮดเบอร์หนึ่ง อ่า สำหรับพี่ๆมีคำถามอะไรที่อยากจะให้ผมตัดทรงอะไรก็แสดงความคิดเห็นลงด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีหัวหุ่นลูกค้าเออหรือหรือมีลูกค้าที่มาตัดตามทรงที่พี่ ได้ คอมเมนต์มาหรือแสดงความคิดเห็นมาผมก็จะตัดถ่ายวิดีโอลงให้ดูนะครับ ก็ อยากดูทรงอะไรมีติดปัญหาเรื่องอะไร หรือปัตเตอร์เลียนมีปัญหา มันพังมันไม่คมมันอ่าไหม้มันไม่ติดมันดับแบตหมดไวอะไรก็แสดงความคิดเห็นลงมาด้านล่างได้เลยครับหรือจะ ให้เร็วกว่านั้นก็ ท้ายคลิปวิดีโอเลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ แล้วก็ จะได้สอบถามกันเข้ามาทาง ไลน์ แอดมินทีมงานจะตอบได้เร็วกว่า อ่ะก็เอาผ้าเย็นมาเช็ดให้ลูกค้าละกันนะครับคุณพ่อก็ไม่ได้โกนหนวดแล้วโกนมาแล้วเนาะ นี่เป็นไงจ่ายตังค์จริงไม่ได้เตรียมกันนี่จ่ายแบงค์เงินมาแล้วนะครับผมอ่ะก็ ตัดสกินเฮดเบอร์หนึ่งไปเรียบร้อยสำหรับที่พี่ถามว่ามีจริงหรือเปล่านะครับมีคำถามอะไรก็ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือหรือสแกน คิว อาร์ Code สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ และสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าจะเป็น Facebook นะครับก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับจะตอบได้เร็วกว่าเบอร์โทรนะครับ